ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยน่าสนใจนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย key หลักเลยขึ้นอยู่กับเรื่องของการเจรจาการค้านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูเรื่องของตัวนโยบายการเงินการคลังเนี่ยนะครับตัวยุโรปมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาค่อนข้างดีนะครับเอ่อเอาในฝั่งของตัวนโยบายการเงินก่อนนะครับ อี ซี บี ก็มีการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราเชื่อว่านะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับอาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยของ อี ซี บี อีกสักหนึ่งครั้งนะครับขณะเดียวกันนะครับถ้าไปดูนโยบายการคลังเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประเทศหลักๆอย่างตัวเยอรมันเองเนี่ยนะครับฟรีดริช เมิร์ซเนี่ยนะครับก็เอ่อ ได้รับได้รับรองนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับของตัวเยอรมันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินนโยบายการคลังเนี่ยนะครับก็อาจจะทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าดีลของตัวตัวสหรัฐกับตัวยุโรปเนี่ยจะ deal done หรือเปล่าเพราะถ้าสมมุติว่า การเจรจาการค้าไม่สำเร็จเนี่ยต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยก็พร้อมที่จะตอบโต้ในฝั่งของตัว สหรัฐเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย key หลักน่าจะอยู่ที่ตรงนี้แต่ว่าโดยแนวโน้มเนี่ยนะครับเราคิดว่าในฝั่งของการเจรจาระหว่างตัวสหรัฐกับทางยุโรปเองเนี่ยนะครับน่าจะดำเนินไปได้นะครับ คำถามคือถ้าสมมุติดำเนินไปได้เนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือตลาดหุ้นยุโรปอาจจะไปต่อเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับตัวมาตรการของ ยุโรปเนี่ยนะครับพวก sector หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่ง industrial เนี่ยนะครับเวลาที่ดอกเบี้ยมันลดลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ในเรื่องของต้นทุนในการผลิตเนี่ยนะครับลดลงขณะเดียวกันนะครับถ้าสมมุติว่า deal done ได้ระหว่างตัวยุโรปนะครับกับสหรัฐรวมถึงสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับก็อาจจะได้อานิสงส์จากพวกภาคการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สินค้า luxury นะครับที่ยุโรปเนี่ยนะครับโดดเด่นทางด้านตรงนี้นะครับ